ค่ะ กลุ่มสี่สาวซุปเปอร์แอปนะคะตอนนี้วันนี้เราจะมาแนะนำเกี่ยวกับ Google Application แต่ก่อนอื่นนะคะ ขอแนะนำสมาชิกก่อนเลยค่ะ คนที่หนึ่งนะคะครูต่ายค่ะ
คุณอ้อยค่ะ
ผู้ชายค่ะ
แล้วก็ครูแอนค่ะ
ก่อนเนี่ยปั๊บไปก่อนได้ไหม
สาม
ค่ะสำหรับตอนนี้เราจะขอแนะนำนะคะแอปพลิเคชันตัวหนึ่งของ Google นะคะ ซึ่งมีชื่อว่า Google Calendar นะคะ เป็นปฏิทินที่ใช้ในการบันทึกงานนะคะ ทีนี้เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการวางแผนนะคะ เราก็จะมาใช้ปฏิทินตัวนี้นะคะ ลักษณะของไอคอนนะคะ ประกอบไปด้วยสี่เหลี่ยมมีเลข 31 นะคะ เป็นลักษณะของปฏิทินนะคะ ซึ่งเราสามารถใช้ติดต่อได้ผสมผสานกับ Gmail เป็นสมุดนัดติดต่อได้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวเราจะมาศึกษาต่อนะคะ มารู้จักกับแอปพลิเคชันต่อไปเลยค่ะ โดยครูต้อยค่ะ เชิญค่ะ
าม
ค่ะ ตัวที่สองนะคะ เราเรียกว่า Google Site อันนี้จะใช้มีประโยชน์มากสำหรับการเรียนการสอนนะคะ เราจะเอาทุกอย่างมาไว้ในไซต์ของเราเพื่อที่จะให้เด็กเรียน แล้วก็เข้าไปทบทวนได้ตลอดเวลาค่ะ อันที่สามค่ะ
เรื่องอะไร
สัญลักษณ์แบบนี้นะคะเป็น Google YouTube นะคะ เป็นเว็บไซต์แลกเปลี่ยนภาพวิดีโอสำหรับให้อ่าศึกสำหรับเอาไว้ใช้ในการศึกษาวิดีโอโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ
ชั่น
ตัวสุดท้ายนะคะคือที่จะแนะนำก็คือ Google Drive นะคะ Google Drive เนี่ยก็คือเป็นการเก็บข้อมูลบน Cloud Computing นะคะ จะเก็บข้อมูลได้ฟรีจนถึงประมาณ 25 จิกนะคะ การเก็บข้อมูลเนี้ยทำได้ง่ายแค่เราอัปโหลดไฟล์ทุกประเภทขึ้นไป ทุกที่ที่มีอินเทอร์เน็ตนะคะ จะสามารถใช้งานได้ สามารถเก็บเป็นโฟลเดอร์เป็นไฟล์เวลาอัปโหลดเนี่ยเราก็อัพได้ทั้งทั้งเป็นโฟลเดอร์แล้วก็เป็นไฟล์ได้เลย ใช้งานได้ง่ายแล้วก็ดีจริงๆค่ะขอบคุณค่ะ
ชั่น
อ่าสำหรับทีมอ่าสี่สาวซุปเปอร์แอปนะคะ วันนี้เราก็ขอจบการเรียนการสอนการแนะนำ Google Application เพียงเท่านี้นะคะ
ค่ะ
หนึ่งสองสามบ๊ายบายค่ะ